สินค้าคุณภาพหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นสุพรรณบุรี50นะครับเพื่อนๆอ้อย เสียงมอเตอร์นี่นิ่มมากนะครับ มีความรู้สึกว่า รีดแห้งนะครับเพื่อนแต่ว่าจะช้าไปนิดนึงนะครับ จะสังเกตว่าน้ำอ้อยนะครับ ก็ ถูกบีบก็จะมีการนะครับ ฉีดไปข้างๆครับซึ่ง ปัญหาตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้น้ำอ้อยเข้าไปในซีลนะครับ ซึ่งได้รับการนะครับ ได้รับการแก้ไขมาแล้วนะครับ
มองไม่เห็น
ซึ่งทางร้านได้ทำการนะครับ ใช้สเตนเลสนะครับ ออก นะครับ ให้ไปอยู่ที่ นะครับ หน้าซีลนะครับ ซึ่งแผ่นกลมๆตรงนี้นะครับเพื่อนก็จะเป็นการป้องกันระดับหนึ่งได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับซังที่เราบีบเสร็จนะครับเพื่อนมันแห้งสนิทเลยนะครับ ไม่มีน้ำติดเลยนะครับเพื่อน แห้งเลยนะครับ
ถ่ายข้างบนถ่ายไม่เป็น
อันนี้นะครับ อ้อยที่ผ่านการบีบแล้วนะครับเพื่อนๆ แห้งเลยนะครับ แห้งแบบ แห้งนะครับ จนได้ฉายามดร้องกลับรังนะครับเพื่อน แทบไม่มีน้ำติดเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ระดับหนึ่งก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ เรื่อง ความแห้งนะครับนี่บีบ การบีบก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าระยะยาวยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อน นี่ก็มาสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แห้งดีนะครับ แต่ว่า มอเตอร์จะเดินช้านะครับ เพราะว่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นบทระบบของเขานะครับ เขาเซตมาอย่างนี้นะครับ ก็ อันนี้นะครับเป็น น้ำอ้อยนะครับสุพรรณบุรี50นะครับเพื่อน เห็นไหมครับสีน้ำนี่กริบเลยนะครับ ออกสีเหลืองนะครับปนเขียวอ่อนๆนะครับ กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมน่ารับประทานมากนะครับเพื่อน โอ้โหอันนี้ยังไม่ได้ ทดลองปั่นนะครับนี่ มดบอกว่าต้องรีบกินก่อนนะครับเดี๋ยวไม่มีน้ำอ้อยเหลือนะครับ สีอ้อยนะครับสวยมากนะครับเพื่อน สำหรับเหยื่อตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจก็ไปหาซื้อได้นะครับตามร้านนะครับพวกร้านที่เป็น ร้านโตเกียวนะครับโตเกียวพลาซ่านะหรือเป็นร้าน ญี่ปุ่นนะครับที่เป็นสินค้าจากญี่ปุ่นไม่แพงนะครับ30-20 บาท อันนี้20 บาทนะครับเพื่อน นี่ก็เป็นการ test นะครับลำเดียวไปจะเป็นการ test 2ลำนะครับเพื่อน เพราะว่าเราดูรีวิวเขา test 2ลำนะว่าจะมา test 2ลำดูครับว่า ประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพ จะขนาดไหนนะครับ2ลำจะไหวไหมครับ2ลำนี้ความรู้สึกว่า มอเตอร์จะออกแรงมากนะครับเสียงมอเตอร์เริ่ม หนักนะครับก็เหมือนกับรถขึ้นภูเขาแล้วครับ ถ้าจะให้ผมนะครับบอกว่า ถ้า นะครับเลือกได้อย่าไปใส่สองลำนะครับเพื่อน หนึ่งมันทำให้ลูกปืนทำงานหนักนะครับกว่าเดิม เพราะว่า ถ้าไม่รีบก็น่าจะเป็น ใส่ทีละท่อนนะครับเพื่อนๆน่าจะโอเคกว่านะครับเพราะว่าสองท่อนเนี่ย ลูกปืนจะออกแรงกว่าเดิมมากนะครับแล้วก็ ทำให้กำลังนะฮะกำลังในการขับของมอเตอร์นี่ ใช้แรงเยอะแล้วก็ ดูทรงแล้วใช้เมื่อกี้ใช้ไปสองท่อนนะครับเสียง มอเตอร์อื้ออาอื้ออานะครับ ก็เลย มาใช้เป็นท่อนเดียวดูนะครับเพื่อนๆนี่ก็มารีวิวให้ท่านดูนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับที่คิดจะซื้อนะครับเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ XT-4 นะครับ304 Pro นะครับ 8,000 วัตต์นะครับตัวนี้ ท่านดูรีวิวนี้ก็ จะรู้เลยครับว่าคุ้มค่าเงินที่ท่านซื้อหรือเปล่านะครับ แต่นะครับโดยส่วนตัวผมครับ ผมก็ว่า โอเคนะครับ จากที่เรารีวิวมาก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านนะครับในเบื้องต้นนี่ผ่านนะแต่ว่า การใช้งานนะครับ เรายังไม่ได้นะครับ ออกสนามนะครับ อันนี้เป็นการรีวิวในบ้านนะครับ เพราะว่าหนทางอีกยาวไกลนะครับเพื่อน อันนี้อ้อยตัดมานะครับ ตัดมา 6-7 ลำครับจะเห็นว่าน้ำนี่ แห้งสนิทนะครับเพื่อนครับ จับไม่มีนะครับ ไม่มี น้ำติดมือเลยนะครับเพื่อนแห้งดีจริงๆ ก็เคยนะครับทำคลิปบอกเพื่อนๆนะครับ ที่ จะขายน้ำอ้อยนะครับ ก็เคยบอกว่าถ้าจะขายน้ำอ้อยเนี่ย ผมบอกว่าอย่าขายหน้าหนาวนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเริ่มนะครับทำอาชีพนี้นะครับ ก็ คิดให้ดีนะครับ แต่ถ้าใครที่ประสบการณ์สูงแล้วก็อันนั้นเขามีทางหนีที่ไล่นะครับ ก็ คือเขามีลูกค้าประจำเงี้ยก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่า น้องๆเพื่อนๆนะครับ พี่ๆคนไหนที่ อยากจะขายนะครับ ก็ นี่แหละครับ อากาศจะเริ่มร้อนมาแล้วนะครับ ปกติผมจะขายวันที่ 7 มกราทุกปีนะครับ แต่ว่าปีนี้ใน 7 มกราก็ยังหนาวนะครับ วันนี้วันที่ 14 นะครับ มกราก็ บรรยากาศนะครับบ้านนอกเราครับ แถวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ยก็ วันนี้ก็มีนะครับ ตอนกลางวันก็อุ่นขึ้นนะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อน ก็ ถ้ากด ยังไงนะครับ ถูกใจก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนจะได้ นะครับ มีกำลังใจนะครับนำเสนอ คลิปดีๆให้ท่านได้ชมอีกต่อไปนะครับเพื่อนครับ ขอบคุณมากครับ